นายฟ้ามาเฟียตอนที่เก้า ปิงโทรไปหาฟ้าคามล้มหงร้องไห้ยอมรับว่าเขาฟังปิงไม่รู้เรื่องเลย ความที่เป็นห่วงเพื่อนก็ซักถามอยู่ตั้งนาน จนรู้ว่าปิง รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็มีความสัมพันธ์กัน ปิงชอบเขามาก แต่เขาเองกลับไม่คิดอะไรเลย ปิงจิตตกแล้วก็อยากเจอฟ้าคาม ถึงรู้ว่าฟ้าคามมาหาเขาไม่ได้เป็นแค่ความหวังที่ไม่อาจเป็นจริง ไม่เป็นไรแกอยู่ที่นั่นนะเดี๋ยวฉันจะส่งคนไปอยู่เป็นเพื่อน ใครเหรอเดี๋ยวแกก็รู้เอง เอาเป็นว่าฉันจะไม่ปล่อยให้แกอยู่คนเดียวแน่ ขอบใจนะฟ้าคาม พอวางสายจากปิงแล้วฟ้าคามก็โทรหาเล้ง เล้งดีใจมาก น้องฟ้าคามไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย อย่าเพิ่งถามได้ไหมพี่เล้ง ก็ก็พี่คิดถึงนี่จ๊ะคิดถึงน้องฟ้าคามใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นห่วงนะบ้านของน้องฟ้าคามเนี่ยพี่ดูแลเป็นอย่างดี รู้แล้วตอนเนี้ย พี่เล้งช่วยฟ้าคามหน่อยได้ไหม ไปหาปิงที่คอนโดที หา เจ้าเด็กนั่นนะนะ เด็กที่ไหนเล่า ก็รุ่นเดียวกับฟ้าคามนี่แหละ เออเออเพื่อนของฟ้าคาม รู้แล้วแหละ แต่น้องฟ้าคามอ่ะยังไม่บอกคิดถึงพี่เล้งเลยนะคิดถึงพี่เล้งมั่งหรือเปล่า ก็คิดถึง เล้งหัวใจพองโตบอกไม่ถูกเลยแค่คำว่าคิดถึงของฟ้าคาม ก็ทำเอาเขากระโดดโลดเต้นอย่างดีใจ จนผู้เป็นพ่ออย่างช้าง อดมองลูกชายไม่ได้แล้วก็ส่ายหัวไปมา แล้วพี่เล้งอ่ะจะไปพบปิงได้หรือยังได้สิได้สิเดี๋ยวพี่จะไปจัดการให้เดี๋ยวนี้แหละ อ๋อ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันจ๊ะน้องฟ้าคาม ก็หลังจากพี่อ่ะไปดูปิงให้กับฉันแล้วอ่ะเราได้เจอกันแน่ จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นพี่รีบไปเลยดีกว่า เล้งวางสายแล้วเขาก็ไปหาปิงที่คอนโด ปิงตกใจเมื่อเจอเล้ง เล้ง ตกใจอะไรเนี่ย นี่เอามาฝาก มาได้ยังไงอ่ะ ทำไมจะมาไม่ได้ ฟ้าคามเป็นห่วงเลยให้ฉันมาดู คืนนี้จะอยู่เป็นเพื่อนแล้วกัน หรอ ขอบใจพี่เล้งมากเลยนะที่มาอยู่เป็นเพื่อนฉันน่ะ ฟ้าคามเนี่ยดีกับฉันตลอดเลย แล้วเราเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรไม่เป็นอะไรซะหน่อย ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า ฉันจะทำอาหารให้แล้วกัน ไม่ต้องทำหรอก ฉันสั่งมาแล้วว่าอาหารอยู่ในตู้เย็นก็แค่อุ่นก็กินได้แล้ว อ๋อโอเคโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไม่ทำให้แล้วกัน เล่นสังเกตว่าปิงแปลกๆไปก็ยอมรับแหละว่าไม่เหมือนตอนที่เขาเจอกับปิงที่บ้านของฟ้าคาม แปลกไปมากจริงๆ ใบหน้าค่อนข้างที่จะซีด แต่คืนนั้นเขาก็อยู่เป็นเพื่อนปิง ทำตามคำสั่งของฟ้าคามตลอด ปิงเป็นเพื่อนที่ดีและที่สำคัญไม่มีทางที่ปิงจะมีใจให้กับฟ้าคามในเชิงชู้สาว เขามั่นใจ เล้ง เล้งล้มตัวลงนอนข้างปิง อะไร เปล่า เพียงแต่ว่าเตียงมันอาจจะเล็กหน่อยนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ความจริงฉันนอนพื้นก็ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ นายอุตส่าห์มาดูแลฉันทั้งทีจะให้นอนพื้นได้ยังไงล่ะ นอนด้วยกันนี่แหละไม่เบรกกันหน่อยก็ไม่เป็นไร เล้งอมยิ้ม นิสัยของปิงก็คล้ายๆฟ้าคามไม่แปลกที่สองของคนจะเป็นเพื่อนรักกัน เขาเคยได้ยินฟ้าคามพูดถึงปิงบ่อยๆ และในตอนนั้นเขาก็หึงมากๆด้วย ส่วนทางด้านนาวก็รายงานเรื่องที่มีคนไปหาปิงที่ห้อง ทำให้โอดินเอง มีใบหน้าที่ขรึมลง ซึ่งนาวเดาใจไม่ถูกจริงๆผู้ชายครับเจ้านาย เออฉันรู้แล้วว่าผู้ชายแล้วมันยังไง เจ้านายหรือว่าจะเป็นแฟนคุณปิงครับ เป็นแฟนแล้วไง ความจริงหมอนี่ก็อาจจะรู้ก็ได้ ว่าไอ้เวลาอยู่ไหนตามมันด้วย ที่เจ้านายให้ตามไม่ใช่หึงคุณปิงหรอครับ ไอ้นาวเอ่อขอโทษครับ ผมจะจัดการให้เดี๋ยวนี้ครับ แต่ว่าเจ้านายอะไรของแกอีกเนี่ยไม่ไปสักที แล้วเมื่อไหร่จะได้เรื่องเนี่ยเออขอโทษครับเจ้านาย คือผมจะบอกว่าเมื่อคืนนี้ เขาน่าจะนอนอยู่ห้องเดียวกันนะครับ แกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอเออครับครับครับเจ้านายผมจะไปจัดการเรื่องหมอนั่นตรงนี้ครับ เดี๋ยวไอ้นาวครับเจ้านายอย่าให้คลาดสายตา ครับ แล้วแล้วถ้ามันออกจากห้องของปิงแล้วก็มาบอกฉันด้วย ครับเจ้านาย ทางด้านเล้งที่ออกจากคอนโดของปิงก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนตามมา เขาเป็นห่วง มีคนตามเขาอย่างนี้ทำให้เขาอดเป็นห่วงปิงไม่ได้ จึงย้อนกลับไปหาปิงที่ห้อง เพื่อความแน่ใจ เขาจึงแกล้งเดินไปซื้ออย่างอื่นก่อนที่จะกลับเข้าห้อง และแน่ใจเลยว่ามีคนตามเขา อ้าว เล้ง คิดว่ากลับไปแล้วสิ นี่มันอะไรอ่ะ กับข้าวน่ะเข้าไปคุยกันในห้องเถอะ ครับครับ นี่มันอะไรกัน มีคนตามฉันน่ะสิ แต่ฉันน่ะเป็นห่วงนาย ก็เลยย้อนกลับมา มีคนตามเหรอ แย่จัง เล้ง ระวังตัวหน่อยนะ คนที่ต้องระวังตัวคือเราต่างหาก แสดงว่ามันน่าจะตามปิงซะมากกว่าฉัน ถ้ามันตามฉัน มันน่าจะตามมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วอะ แต่มันตามฉันตั้งแต่ออกจากห้องของปิง เล้ง ใช่ไหม นี่เรารู้ใช่ไหมว่ามีคนเฝ้าเราอยู่นะ รู้ มีคนมาตามหาคนที่ชื่อวิระกับฉัน ฉันไม่รู้จัก ไม่เคยเห็นเขาจะด้วยซ้ำ อย่างนั้นเหรอ มันก็น่าแปลกนะ ถ้ามาตามหาตาปั้นก็ไปอย่าง คนที่ชื่อวีระนี่มันใครกัน ปิงพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าพวกนั้น เข้ามาหาปิงแล้วสิ ก็ก็พวกนั้นก็เข้ามาแล้วว่ามาขู่ฉัน บอกว่าฉันต้องรู้ว่าหมอนี่อยู่ที่ไหนแต่ฉันไม่รู้จริงๆ อย่างนั้นปิงก็ไม่ปลอดภัยแล้วสิ ถ้างั้นน่ะ ฉันจะอยู่ที่นี่เป็นเพื่อน นาย นายไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวหรอก ยังไงอ่ะฉันก็เป็นลูกกำนัน แต่ที่เนี่ยนายไม่ได้มีลูกน้องนะ มีแค่นายกับฉันเองอ่ะ ฉันว่าคนพวกนั้นไม่ทำอะไรฉันหรอก ถ้าทำเขาคงทำแล้วอ่ะ อืม ไม่ได้ ฉันจะอยู่จนกว่าจะแน่ใจแล้วกัน คนที่ตามเล้งกับไม่ใช่แค่คนของโอดินเท่านั้น ยังมีคนของ ราชาด้วย คนนั้นก็คือกอด ที่ตาม พอรู้ว่าคนของโอดิน ป้วนเปี้ยนอยู่ละแวกนี้ โอดินก็ต้องการตัวของปั้นเพื่อไปทำงานเหมือนกัน ทำงานทางด้านนี้ ถ้าได้คนอย่างปั้นมาช่วย พวกเขาก็วางใจได้มาก ไม่แค่วางใจในฝีมือ แม้แต่วางใจ ในการเชื่อใจก็ไว้ใจได้เลยทีเดียว นางสะดุ้งโหยงหลังจากรายงานว่าเล้งยังอยู่ในห้องของปิง โอดินโกรธมาก เจ้านายอย่ามองผมนะที่ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเจ้านายเลยนะครับ เจ้านายโกรธผมทำไมเนี่ย แล้วไอ้หมอนั่นทำไมมันยังอยู่ ผมไม่รู้ครับ แล้วมันเป็นใคร ผมก็ไม่รู้อีกเหมือนกันครับ บ้าจริง ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นแฟนกันนะครับ เห็นออกมาจากห้อง ผมก็ตามไปตามที่เจ้านายสั่ง แต่ว่าหมอนั่นก็ย้อนกลับมา พร้อมกับซื้อข้าวของมาให้กับคุณปิงด้วยครับ ถ้าเอาใจกันขนาดนี้ก็คงใช่แน่นอนละครับเจ้านาย แกแน่ใจเหรอ เด็กนั่นมีแฟน แต่ทำไมถึงมายั่วฉัน ลาด ว่าผมทำไมครับเนี่ย ฉันว่าแกที่ไหน ฉันว่าคนที่อยู่ในห้องนั้นต่างหากล่ะ มีหน้าล่ะ ตอนที่ฉันให้เงินทำเป็นบีบน้ำตา ฉันคงให้น้อยไปจริงๆ เจ้านายครับ น้องปิงไม่น่าจะเป็นคนแบบนั้นนะครับ น้องปิงแค่น่าจะมีแฟน เออ มีแฟนอยู่แล้วอ่ะ แต่กลับมาอ่อยคนอื่น มีอย่างที่ไหน คนอย่างเงี้ยฉันสาปตรงเลยจริงๆจับตาดูมันสองคนไว้ดี ตามให้เจอไอ้วีระ ถ้าเจอแล้วก็จัดการสองคนนั้นด้วย สั่งสอนให้เข็ดหลาบซะบ้าง สั่งสอน ไหนว่าเจ้านายไม่ให้ทำอะไร คุณปิงไงครับ ฉันสั่งยังไงแกก็ทำตามสิวะอ๋อได้ครับเจ้านาย ผมจะจัดการสั่งสอนตามที่เจ้านายสั่ง โอดินมานั่งดื่มที่ผับแห่งหนึ่ง แล้วเขาก็เจอเข้ากับมีนา หญิงสาวคนนี้ จงใจเข้าหาเขา เธอเป็นไฮโซ ยอมรับว่าเธอก็สวย รวย แต่เขาไม่ชอบ ไม่ชอบเลยสักนิด ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน คุณโอดิน ดีใจจังค่ะที่เจอคุณน่ะ ว่าคืนนี้ไปต่อกับมีนาไหมคะ คิดว่ายังไง ฉันไม่มีอารมณ์ ฉันอยากดื่มคนเดียว ทำไมล่ะคะ มีนาช่วยคุณให้อารมณ์ดีได้นะคะ ช่วยได้จริงเหรอ ช่วยได้จริงสิคะ ถ้างั้นก็ได้ โอดินรับปากเธอ ทำให้มีนาดีใจจนบอกไม่ถูก ชายหนุ่มคนนี้ใจแข็งนัก เธอยั่วเท่าไหร่ก็ไม่เคยสำเร็จสักที เธอไม่คิดเลยว่าวันนี้เธอจะได้ไปกับเขา ท่าทางโอดินเหมือนกับคนอกหักไม่ปาน แล้วเขาก็มาต่อกับโอดิน แต่สิ่งที่ได้ก็คือ เธอไปซะ ฉันไม่มีอารมณ์กับเธอจริงๆ นี่ฉันน่ะพยายามแล้ว อะไรกันเนี่ย นายมันประสาท ฉันสวยขนาดนี้ นายบอกว่าไม่มีอารมณ์ มีหน้ามาว่าฉันอีก มาว่าฝืน ทั้งที่ที่พยายามแล้วอ่ะ นายมีปัญหาหรือเปล่าอ่ะฮะ ที่แท้ ก็พวกไม่เอาไหน นี่เธอ เธอจะคิดยังไงก็ช่าง แต่ฉันบอกเลยนะ ว่ากับคนอื่น ฉันมีอารมณ์ อ้อ ไม่สิ ฉันจะมีอารมณ์ต่อคนที่ฉันเนี่ยรู้สึกดีเท่านั้นน่ะ แต่กับเธอเนี่ย ไม่ได้เลยจริงๆ นายโอดิน ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันเอาคืนนายแน่ เธอลุกขึ้น พร้อมกับคว้าเสื้อผ้าบางส่วนที่โอดินเพิ่งกระชากออก ยอมรับว่าเธอเสียหน้ามาก ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนกล้าหยามเธออย่างนี้ การที่โอดินทำอย่างนี้ เธอต้องเอาคืนอย่างแน่นอน เจ้านายครับ กลับสิวะ เจ้านายทำอย่างนี้กับคุณมีนาไม่ดีเลยนะครับ ทำไมเจ้านายถึง ได้ไล่เธอขนาดนั้น ก็มันไม่มีอารมณ์ ผู้หญิงอะไรไร้เสน่ห์สิ้นดี ไม่เหมือน ไม่เหมือนใครครับ ไม่เหมือนคุณปิงใช่ไหมครับ ไอ้นาวจะพูดทำไมวะ เด็กร่านๆอย่างนั้นน่ะ คงรู้วิธียั่วคนอื่น เป็นใครจะห้ามใจได้ ฉันไม่น่าหลงกลเลยจริงๆ เจ้านายครับ แต่ว่าแฟนคุณปิงยังอยู่ในห้องนะครับ แกจะพูดทำไมวะ ถ้ากลับไปบ้านแล้วเนี่ยแกโดนดีแน่ โอดินโมโหมาก พอกลับมาถึงบ้าน เขาก็นั่งดื่มต่อ โดยมีนาวยืนกลางแขนกลางขา หลังชิดกำแพง แล้วโอดินก็ปาลูกดอก ดื่มและปาลูกดอกไปด้วยความมึนเมาเข้าครอบงำ นาวเหงื่อแตกพลั่กในขณะที่ใหม่ ลูกน้องอีกคนหนึ่งของโอดินแอบขำอยู่ไม่น้อย นี่นาวคงพูดผิดหูเจ้านายแน่ เจ้านายครับ ปาแม่นๆนะครับนาวกลัวสูญพันธุ์ฮะ ไม่รู้เว้ยฉันต้องสั่งสอนแกบ้างแกปากไม่ดี นายครับ พรุ่งนี้นายมีงานใหญ่นะครับ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว ขอบใจแกมากนะใหม่ที่เตือนฉัน ใหม่อมยิ้มรับแก้วเหล้าจากโอดิน โอดินปีกตัวเดินขึ้นไปบนห้อง ทำให้นาวถึงกับทรุดตัว นั่งแบบหมดแรง ใหม่เดินไปตบไหล่เพื่อนเป็นไง รอดตายแล้ว ขอบใจนะใหม่ถ้าไม่ได้แกเนี่ยฉันตายแน่ๆแต่พรุ่งนี้เจ้านายจะทำอะไรวะ เจ้านายจะไปส่งของเองสิวะ เฮ้ย จะดีเหรอ ถ้าคุณโอดินไปส่งของเอง มันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าคิดยังไงเจ้านายถึงทำงี้เองอ่ะ ก็เจ้านายเห็นว่าคู่ค้าของเราเป็นคุณเบนจามิน ก็เลย อยากจะไปส่งของด้วยตนเอง อะไรนะ เฮ้ย คู่กัดมาเจอกัน จะมีเรื่องไหมเนี่ย ถ้ามีก็สูสีแล้ววะ คุณโอดินน่ะก็ใช่ว่าจะสู้คุณเบนจามินไม่ได้นะเว้ย แต่แกก็อย่าคิดมากเกินไปบางทีอ่ะ อาจจะไม่มีอะไร เพราะคุณเบนจามินไม่ใช่คนที่จะหักหลังใครนะเว้ย ซื้อของอย่างตรงไปตรงมาถึงแม้ว่าสิ่งที่พวกเราทำนั้นน่ะ มันจะเป็นธุรกิจสีดำก็เถอะ อืมจึงด้วยฉันอาจจะคิดมากไปจริงๆนาวพูดพร้อมกับให้ใหม่ช่วยประคองตอนนี้เขาหมดแรงอาจจะเข็ดไปอีกนานในการที่จะพูดอะไรกับโอดินแต่ละคำ ต้องคิดก่อนพูดไม่ใช่พูดแล้วมาคิด เพราะความซวยอาจจะมาเยือนเอาง่ายๆฟ้าคามโทรติดต่อกับเบนจามินและรู้ว่าต่างฝ่ายต่างออกจากรีสอร์ทเลยทำให้ไม่เจอกัน จากที่ขอโทษกลับกลายเป็นหัวเราะ กังวลใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะโกรธ ฟ้าคาม อะไร นายจะพูดอะไรกับฉันอีกเนี่ย ฉันฉันอยากจะเจอได้ไหม ได้สิ แล้วถ้าฉันพร้อมอ่ะฉันจะโทรติดต่อนายมาอีกทีนะ อะไรกันจะวางสายแล้วเหรอ ใช่ นายคงไม่โกรธใช่ไหมอ่ะ ไม่หรอก พรุ่งนี้ฉันจะไปทำงาน อวยพรให้ฉันหน่อยสิ ได้ ขอให้นายโชคดีนะ ขอบใจนะ ฝันดีนะฟ้าคาม อืม ไอ้ฟ้าคุยกับใครวะ คุยกับแฟนเอ้ย คุยกับเพื่อน <laughs> เมื่อกี้ยังบอกว่าแฟนเขาว่าคำแรกอะ น่าจะใช่ ตาอะไรนักหนาเนี่ยไหนบอกว่าห้ามไม่ให้ฉันมีแฟนแล้วตอนนี้ยอมรับแล้วใช่ไหม แต่ความจริงอะเขาก็ยังไม่ทันขอฉันหรอก แต่จะพูดได้ง่ายว่ามากกว่าเพื่อนยังไม่ใช่แฟนก็ได้นะ ไอ้ฟ้าคามนี่แกจริงเหรอเนี่ย ตาฉันได้จริงจังเสมอนะตาก็เห็นนี่ว่าฉันไม่เคยจริงจังกับใคร เขาหล่อมากและฉันก็น่ารักสมกันยังกิ่งทองใบหยก แกคิดเองหรือเปล่า คิดเองอะไรล่ะตาเขาจีบฉันชัดๆถ้าไม่จีบนะจะบังเอิญเจอกันตั้งหลายครั้งเหรอไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกเขาจงใจ เฮ้ยให้ตายเถอะ ใครเขาจะมาชอบคนอย่างเองจนก็จนแต่ฉันน่ารักนะตา เออหลงตัวเองเข้าไป ดีนะข้าไม่หลงตัวเองแบบเอง แหม ตา แล้วนี่ตา จะไม่บอกฉันจริงๆหรอบ้านหลังนี้ของใคร เออข้าเพิ่งจะทำไว้เมื่อไม่นานนี้เองไม่คิดว่าจะได้มาอยู่ แต่ก็ดีแล้วตามันอยู่ใกล้บ้านของเราแต่ถ้าจะให้ดีกลับไปอยู่บ้านเราจะดีมากเลย ไม่ได้หรอก เดี๋ยวคืนนี้ข้าจะกลับไปเอาของที่บ้านเองอยู่ที่นี่อย่าคิดตามข้าเป็นอันขาดเข้าใจไหมไอ้ฟ้าคาม แหมพูดอย่างเงี้ย ฉันรู้นะฉันไม่ตามตาไปหรอก เองน่ะมันไว้ใจไม่ได้เองอยากได้อะไรเองเขียนมาข้าจะขนมาให้เอง เองห้ามตามไปข้ารู้หรอกว่าเองต้องตามข้าไปแน่ เอ๊ะแต่ก่อนไปข้าจะมัดเองไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความแน่ใจ ตาคิดว่า ตามัดฉันเนี่ยฉันจะแก้มัดตัวเองไม่ได้หรอ เออจริงวะ ข้าไม่น่าสอนเองเลย ตา ฉันไม่ตามไปหรอกนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจดของที่ฉันต้องการให้แล้วกัน ปั้นนั่งรอหลานชายที่จด มองมองแล้วก็ตาลายจนกระทั่งฟ้าคาม ส่งกระดาษแผ่นนั้นมาให้กับเขา ไอ้ฟ้าอะไรตาต้องเสียงดังด้วยตกใจหมด ก็ดูเอ็งเขียนมาสิ ถ้าเอ็งเขียนอย่างเงี้ยนะ ข้าว่าเราสองคนย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านดีกว่าเนี่ย ของที่เอ็งเขียนมาแทบจะเป็นทุกอย่างที่อยู่ในบ้านเลยนะเนี่ย ก็ก็มันของที่ฉันต้องใช้เงินซื้อมานี่ตามันเสียดายอ่ะ ฉันหมายถึงว่าของที่จำเป็นที่แก อยากจะมีไว้กับตัวโอ้โหถ้าเล่นขนมากขนาดนี้ นี่ไม่แอบไปแล้วล่ะ ไอ้คนที่ตามเรามันต้องรู้แน่ๆ อ๋อถ้างั้นฉันเขียนใหม่ก็ได้ตา เออ โอ้ยข้าละปวดสมองกับเองจริง